สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ หนูชื่อว่าแป้งค่ะ เป็นชื่อสมมุติที่ตั้งขึ้นมานะคะ เมื่อหลายปีก่อน แป้งก็ขอพ่อค่ะ กลับไปเที่ยวหาแม่สักครั้ง แป้งไม่เคยเจอแม่มานานแล้วค่ะ ตอนนี้แป้งก็แทบจำหน้าของแม่ไม่ได้แล้วด้วย แป้งมีแต่รูปของแม่ แม่ของแป้งจะมาโทรหาแป้ง ทุกๆวันเกิด เสียงของแม่ก็ยังไพเราะอยู่เหมือนเดิมนะคะ น้ำเสียงที่มีแต่ความอบอุ่น และไม่นานนี้เอง แป้งก็ใกล้จะเรียนจบ แป้งว่าจะขออนุญาตพ่อไปเที่ยวหาแม่สักหน่อยค่ะ แป้งอยู่กับพ่อ แต่พ่อไม่เลี้ยงแป้งเท่าไหร่นะคะ มีแต่ปู่กับย่า พ่อของแป้งไปทำงานค่ะ พ่อแป้งทำงานบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่ง ที่ระยอง พ่อของแป้งต้องลงกลางทะเล ดูน้ำมันตลอดเวลาเลยค่ะ งานของพ่อท่าทางจะหนัก แต่เงินของพ่อก็ดีมากด้วยนะคะ ไปทีก็อาทิตย์นึงเลยค่ะ พ่อจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้แป้งตลอด แป้งอยากได้อะไร พ่อก็ซื้อให้แป้งค่ะ แต่แป้งไม่ได้ใช้เงินเกินตัวนะคะ เพราะย่ากับปู่จะสอนให้แป้งรู้จักประหยัด แป้งเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของคนแก่สมัยเก่าแก่ ทำให้แป้งต้องอยู่ตามกฎระเบียบ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าสี่โมงเย็น ต้องถึงบ้านนะคะ พอแป้งก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้าง ถามถึงเรื่องแฟน แป้งก็มีค่ะ แฟนแป้ง ชื่อพี่พันธ์ค่ะ แป้งกับพี่พันธ์เราเจอกันตอนที่แป้งไปฝึกงาน พี่พันธ์ทำงานอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แถวสุขุมวิทค่ะ พี่พันธ์ พี่เขาเพิ่งได้งานที่โรงพยาบาล แต่แป้งไม่ขอเจาะลึกนะคะ เราคบกันได้หนึ่งปีแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นด้วยกันนะคะ ก็เดินจับมือกันตามประสาค่ะ วันเกิดวาเลนไทน์ก็มีของขวัญกุหลาบบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว อย่างเช่น แหวน สร้อย ตุ๊กตา เพราะตอนนี้พี่พันธ์เริ่มทำงานหนักมากขึ้น บางวันก็เข้าเวร แป้งก็ปรึกษากับพี่พันธ์อยู่เหมือนกันว่า ถ้าแป้งเรียนจบออกมาแล้ว แป้งอยากมาทำงานที่เดียวกับพี่เขาค่ะ พี่พันธ์ก็บอกว่าถ้า สองสาม ปีนี้เราสองคนยังคบกันอยู่แบบนี้ พี่พันธ์จะขอแป้งแต่งงาน สองปีเป็นระยะทาง ก็พอให้เราสองคนได้ศึกษาเรียนรู้กันไป พี่พันธ์เคยมาที่บ้านของแป้งหลายครั้งแล้วนะคะ และปู่กับย่าของ อ่า แป้งก็ชอบพี่พันธ์ด้วยค่ะ พ่อของแป้งก็ไม่ได้ห้ามนะคะ เพราะเห็นว่าแป้งโตมากแล้ว และก็จะจบแล้วด้วย แป้งจะได้เป็นพยาบาลแบบที่แป้งตั้งใจเอาไว้ค่ะ นั่นเป็นความฝันของแป้งเลยนะคะ สุดท้ายวันแห่งความสำเร็จแป้งก็มาถึงค่ะ แป้งและครอบครัวก็มีความสุขกันมาก และวันนั้นแป้งรู้สึกว่าแป้งสวยเป็นพิเศษ มีคนที่รักแป้งมาเต็มไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญ แม่ของแป้งก็มาด้วยนะคะ แป้งดีใจมาก พ่อของแป้งก็ดูแลแม่ของแป้งเป็นอย่างดี แต่ในฐานะเพื่อนเท่านั้นนะคะ เพราะแฟนใหม่ของแม่ก็มาด้วย แฟนใหม่ของแม่แป้งเขาดูอายุน้อยกว่าแม่แป้งมาก แต่เขาดูเงียบๆค่ะ ยังไงก็บอกไม่ถูก อยู่ๆแฟนใหม่ของพ่อแป้งก็เดินเข้ามาซะงั้น และเธอก็ถือช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับแป้งด้วยนะคะ แป้งเคยได้ยินชื่อของเธอมานานแล้วค่ะ แต่ไม่เคยเห็นใบหน้าและร่างตัวตนของเธอสักที วันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะ สุดท้ายพระเอกของแป้งก็เดินเข้ามา พี่พันธ์นั่นเอง เขาดูหล่อมาก ดูดี เป็นที่สุดเลยค่ะ หลังจากการกลับมาจากรับปริญญาแล้ว พ่อกับแม่ก็แยกย้ายกัน แม่ก็บอกว่าวันหลังให้แป้งไปเที่ยวหาแม่บ้าง หนูดีใจมากที่สุด หลังจากวันนั้นสองวัน แป้งกับพี่พันธ์ก็มีนัดไปกินข้าวกันค่ะ และหลังจากนั้นเราสองคนก็ได้เป็นแฟนกันเต็มตัว นั่นเป็นครั้งแรกที่เราอยู่ด้วยกันทั้งคืนค่ะ ผ่านบทรักกับพี่พันธ์ไปได้สองสามวัน แป้งก็ไปเที่ยวหาแม่จนได้ วันศุกร์นี้แล้ว ที่แป้งจะได้ไป แป้งดีใจจังเลยค่ะ แป้งขับรถคู่ใจไปหาแม่ แป้งต้องไปหาแม่ก่อนที่ แป้งจะเริ่มทำงานค่ะ พอไปถึงที่นั่นก็เกือบหกโมงเย็นได้แล้วค่ะ แต่โชคดีนะคะ แป้งโทรบอกแม่ก่อน แป้งจะไปถึงกี่โมงอะไรประมาณนั้นค่ะ บ้านแม่ก็ไม่ไกลจากตลาด แป้งก็ไปหาได้ง่ายๆ พอไปถึงแม่ก็ออกมารับ และไม่ทันจะเดินเข้าประตูบ้าน แฟนใหม่ของแม่ก็ออกมาค่ะ เขาก็เอ่ยสวัสดีทักทาย กับแป้ง บ้านของบ้านแม่แป้งก็น่าอยู่เลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว ต้นไม้ดอกไม้เยอะไปหมดเลยค่ะ แม่ก็บอกว่าอาทิตย์ อาทินทำกับข้าวรอแป้งตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว แล้วหนูกับแม่ก็เดินเข้าบ้านกัน อาทินก็เดินตามเราเข้าบ้านเช่นกัน แม่พาหนูไปที่ห้อง ที่แม่จัดเตรียมเอาไว้ให้หนู ห้องน่ารักมากเลยค่ะ ถึงไม่ใหญ่เท่าบ้านปู่ ไม่นานหนูกับแม่ก็ออกไปห้องครัวที่อาทินเตรียมอาหารเอาไว้ หนูเห็นอาหารเยอะไปหมด หนูก็เลยพูดออกไปว่า อาหาร น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะอาทิน หนูกลัวแม่จะว่าหนูไม่ชอบแฟนใหม่ค่ะ แต่จริงๆหนูก็ไม่ได้ชอบเขานะคะ แต่เขาก็อยู่กับแม่มาหลายปีแล้ว และอีกอย่าง แม่กับพ่อตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว ต่างคนก็ต่างมีชีวิตใหม่ที่ดี อาหารที่อาทินทำก็อร่อยมาก แป้งชอบแกงเห็ดกับไข่เจียวมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างน้ำพริกด้วยนะคะ อาหารทุกอย่างรสชาติจัดจ้านมาก ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย แป้งกินข้าวได้เยอะมาก หรือว่าแป้งจะหิวก็ไม่รู้นะ เพราะขับรถมาตั้งไกลนะ กินข้าวเสร็จ แม่กับแป้งก็นั่งคุยกันตามภาษาแม่กับลูก ที่ไม่ได้เจอกันมานาน ส่วนอาทิน หนูก็เห็นเขาออกไปนั่งเล่นหน้าบ้านอยู่นะคะ แม่บอกว่าอาทินชอบออกไปล้างรถเช็ดรถอยู่ประจำ เขาเป็นคนชอบรถมากๆ หนูก็เห็นแบบนั้นจริงๆด้วย แม่แป้งก็เดินไปส่งน้ำให้แฟนใหม่ของเธอ แม่ก็เดินยิ้มยิ้มออกมา เขาชอบดื่มตอนเย็นน่ะ แป้งเข้าใจค่ะ และไม่นานแม่ก็เดินเข้าห้องน้ำ อาทินก็เดินเข้ามาหาแป้ง เขาก็เดินมาหยิบกุญแจรถ แต่สายตาที่เขามองมา มันทำให้หนูรู้ว่าสายตาคู่นั้นเหมือนบ่งบอกอะไรบางอย่าง อยู่ๆเสียงประตูห้องน้ำก็ดังขึ้น แม่ท่าทางจะเสร็จธุระ เขาก็เดินออกไป หนูกับแม่ก็นั่งคุยกันได้สักพัก กินข้าวไปเยอะหนังตามันก็ตึง หนูก็บอกแม่ว่าท่าทางแป้งจะไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ แม่ก็ไปส่งหนูที่ห้อง แล้วหนูก็ไปอาบน้ำ เหนื่อยจังวันนี้ พูดกับตัวเองก่อนที่จะทิ้งตัวลงนอน แต่แสงไฟตรงหน้าต่างห้องสิคะ มันส่องเข้ามา หนูเลยเดินไปปิด ก็บังเอิญเห็นแม่ ก็ยังนั่งดื่มกับแฟนใหม่ของเขาอยู่ แต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไร ปิดหน้าต่างแล้วก็เข้านอน วันรุ่งขึ้นหนูกับแม่ก็พากันไปทำบุญค่ะ อาทินก็ไปด้วย แล้วก็มาแวะซื้ออาหารทะเลไปทำกินกันที่บ้าน กลับมาแล้วก็ต่างแยกย้ายไปพัก ประมาณห้าโมงเย็นได้ อาทินก็มาก่อเตาถ่านย่างอาหารทะเลนะคะ แป้งกับแม่ก็ออกไปช่วยได้นะคะ ไม่นาน เพื่อนของอาทินก็มาหาอาทินที่บ้าน อาหารทะเลก็จัดขึ้นโต๊ะ โดยอาทินกับเพื่อนของเขา ตอนนั้นแป้งเดินไปเด็ดต้นหอมผักชีหลังบ้านนะคะ แป้งได้ยินเพื่อนอาทินพูดว่าน้องแป้งสวยเป็นบ้าเลย อาทินบอกว่านั่นลูกสาวแฟนฉัน ห้ามยุ่งเด็ดขาดนะเว้ย อาทินก็ยังมีส่วนดีอยู่บ้างนะ ที่แป้งฟังอยู่ แล้วแป้งก็เดินเอารากผักชีไปให้แม่ตำน้ำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พวกเราก็เริ่มกินกัน แม่กับอาทินและเพื่อนก็กินด้วยกันแล้วก็ดื่มไปด้วย เพื่อนอาทินก็ชวนหนูดื่มนะคะ หนูก็ดื่มไปนิดหน่อย ดื่มเป็นเป็นมารยาท แต่แก้วเดียวหนูก็หน้าแดงแล้วค่ะ ไม่นานหนูก็ขอตัวไปพัก อาทินกับเพื่อนและแม่ก็นั่งดื่มกันไป พักใหญ่ๆ แป้งก็ได้ยินเสียงรถ เพื่อนของอาทินกลับ หนูคิดว่าอาทินกับแม่คงเข้าห้องไป ไม่นานเสียงประตูห้องแป้งก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อก หนูก็นึกว่าเป็นแม่ ก็เดินไปเปิดประตูค่ะ หนูตกใจมาก ไม่ใช่แม่ค่ะ เป็นอาทินที่ยืนมองหนูตาแดง หน้าแดง ไม่ทันได้เอ่ยปากพูดอะไรเขาก็ดันประตูเข้ามา และเขาก็ผลักแป้งลง แป้งรีบผลักเขาออก เราสองคนผลักกันไป ผลักกันมาสามชั่วโมงได้ค่ะ แป้งก็ตกเป็นของเขาโดยที่แป้งไม่ได้เต็มใจ แป้งรีบผลักเขาออกทันที แต่เขาดันบอกกับแป้งว่าเขาชอบแป้งมาก เขาก็เข้ามาหาแป้งอีกรอบ แต่รอบที่สองแป้งรู้สึกมีความสุข คืนนี้แป้งกับอาทินก็เล่นกันไปสองรอบค่ะ เช้ามาเขาก็เดินออกมาจากห้องแป้ง แป้งรู้สึกว่าทำไมเขาทำให้แป้งมีความสุขได้ขนาดนี้ แป้งไม่เคยมีความสุขแบบนี้กับพี่พันธุ์มาก่อนเลยค่ะ และแป้งก็นอนหลับไป เช้ามาแป้งแทบไม่ตื่นไม่ไหวเลยค่ะ แม่ก็โทรมาหาแป้ง เห็นแป้งยังไม่ตื่น แม่ก็บอกว่าแม่จะออกไปทำงานตอนบ่ายๆจะกลับ แป้งก็นอนต่อ เสียงรถของแม่ขับออกไปได้สักพัก ไม่นานอาทินก็เข้ามาในห้องของแป้ง และอาทินก็สอนบทรักให้แป้งต่อถึงบ่ายเลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเรื่องของแป้งกับอาทินก็เป็นความลับตลอดไป ตอนนี้แป้งแต่งงานกับพี่พันธุ์แล้วนะคะ และตั้งแต่แป้งกลับมาจากบ้านแม่ครั้งนั้น เรื่องความรักของแป้ง แป้งก็เก่งมากเลยค่ะ เก่งจนพี่พันธุ์ติดใจ เรื่องของแป้งกับอาทินก็เป็นความลับตลอดไปค่ะ